สวัสดีเพื่อนๆ ขณะนี้เวลาเที่ยงเคิ่งแล้ว <laughs> ได้เวลากินข้าวเที่ยงหิวข้าว หลังจากเฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะ กำลังแล่นออกจากขอนแก่นพี่น้อง สิไปอำเภอบ้านฝาง แม่บ้านว่าอยากกินแนวหากินยากๆ นี่นะ ว่าซั่น แต่ว่ามันแซ่บๆ นะ ว่าซั่นว่า พาไปแหน่เป็นหยัง หากินแหน่เป็นหยัง ว่าซั่น <laughs> เลยถามเพิ่นว่า มันอีหยังล่ะแนวมันหากินยากแล้วแซ่บๆ อ๋อปูพะนะ กับจี่ปูพะนะ <laughs> เลยถามเพิ่นว่าอยู่ไส เพิ่นได้ยินข่าวว่ามีอยู่อำเภอบ้านฝาง ว่าซั่นว่า ก็เลยสิพากันไปอำเภอบ้านฝางพี่น้อง ไปหาซื้อข้าวโพดมากินนำเนาะ ข้าวโพดอยู่ข้างทางแล้วก็ไปกินอ๋อปูกับจี่ปูนา ซั่นเพิ่นว่ามันหากินยากว่าซั่น เอ้า มันสิมีให้กินหรือบ่มีให้กิน ติดตามกันไปเด้อพี่น้อง ไปกินนำกัน ไปอำเภอบ้านฝางเด้อ เป็นร้านใด มาฮอดแล้วพี่น้อง ชื่อว่าร้านสุขใจแลนด์พะนะ อยู่อำเภอบ้านฝางเด้อ ออกจากอำเภอบ้านฝางมาประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละ ยูเทิร์นกลับมา ไปเบิ่งดูมันสิมีแนวให้เพิ่นกินบ่ เพิ่นกำลังไปถามอยู่พุ้นนะ แม่บ้านก็ได้ จะมีไหมแนวเพิ่นอยาก
เดี๋ยวเราไปสั่งที่โต๊ะก็ได้
มีไหม โอ้ ร้านมันก็ปลูกผักนำพี่น้อง ผักอีตู่ก็มี ผักเขียวปี ผักสลัด เข้ามาข้างในก็สิเป็นร่องน้ำ ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปลูกผลไม้พี่น้อง หมากม่วงก็มี บรรยากาศร้านอาหารก็สิเป็นสวนพี่น้อง เป็นสวนผลไม้เนาะ มีร่องน้ำ เลี้ยงปลานำ ปลูกผลไม้นำ มะพร้าวน้ำหอม กอไผ่ หมากม่วง นี่ก็จะเป็นซุ้มๆ จะมีคนมากินอยู่นำซุ้มพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ บรรยากาศเป็นส่วนตัวดี ผู้ใดมักธรรมชาติ ธรรมชาตินั่นแหละพี่น้อง มา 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 ก็เป็นลักษณะของไร่นาสวนผสมแหละพี่น้อง มีแหล่งกักเก็บน้ำเนาะ ได้ผลผลิตหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างผสมผสานกันไป เฮ็ดร้านอาหารไปในตัวพร้อม นี่บรรยากาศมันสิดีคักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีที่มีทางก็เฮ็ดคือเพิ่นนี่แหละ สิดีคักอยู่ อยู่บ้านเจ้าของ เฮ็ดอยู่ที่เจ้าของ พื้นที่ที่เพิ่นก็สิเฮ็ดสะพานย่างอ้อมพี่น้องแล้วก็ปลูกผักต่างๆปลูกกินปลูกขายปลูก เฮ็ดอาหารในร้านพร้อมเลยนี่ สวัสดีครับแม่ แม่เป็นเจ้าของสวนนี่เตี้ย โอ้ก็ได้ที่ดีที่งามจังนี่แม่ อันผักนี่ปลูกขายหรือไปปลูกให้ร้านเพิ่นเลยติ ส่งให้ร้านนี่เลยวันเถาะโอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดีบ่ต้องไปซื้อผักตลาดเนาะ เออ เพิ่นบ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาหยังมันบ่ใหญ่ ใส่แต่ฝุ่นเตะ ฝุ่นนี่หยังเพิ่นใส่ เตี้ยโอ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดดี สะพานย่างอ้อมทุ่งนาพี่น้อง แล้วก็จะมีซุ้มอาหาร สวนผัก ผักกวางตุ้งผักกาดซ้อม ผักบัว แตง แตงข้าง ผักพาย ผักพายผักพาย เอาพื้นผักพายนี่ก็เอายอดอ่อนๆหรือไอ้ดอกอ่อนๆพี่น้องเอาไปลวก กินก็แซ่บเอาไปปิ้งหมกใส่ใบตองก็แซ่บเนาะหรือไปขั่วใส่หนู พี่น้องแซ่บขมไปนำกันเลยล่ะ ผักพายนี่เด้อผู้ใดบ่เคยกินลองกินลองเบิ่งขมๆหวานๆ กับข้าวที่สั่งมาล่ะพี่น้อง แม่บ้านเป็นผู้สั่ง เพิ่นอยากจั่งใดเพิ่นสั่งเนาะ อันนี้เอิ้นว่าหยังนี่
ป่นปู
ป่นปูพะนะพี่น้อง อันนี้นี่ลาบปู อันนี้ว่าหยังนี่
อ่อมปู
อ่อมปูใส่ผักกาดใส่ผักชีพี่น้อง อันนี้แจ่ว ตำบักถั่ว ไข่ต้ม
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงมันเนาะ มีปลาทอด
แถม
ผักต่างๆ ข้าวเหนียวสองห่อพี่น้อง
ข้าวเหนียวอัญชันนะ
เพิ่นว่าข้าวเหนียวอัญชันติ
ใส่อัญชัน
เบิ่งดูนี่ โอ้ ข้าวเหนียวเพิ่นมาใส่ดอกอัญชันพี่น้อง สีม่วง แล้วก็มีน้ำพี่น้อง เมือบ้านเฮาพะนะ เป็นตาฮักตาฮัก นี่มีรูปสุขใจ ชื่อร้านมันพร้อมเนาะ เมือบ้านเฮา ลุงขนคิงลุก ได้ยินคำว่าบ้านนี้แล้วนี่ คิดฮอดผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานทางไกลเนาะ มาเบิ่งบัดนี้ <laughs> ใส่กะต่าน้อยมาอย่างดีพี่น้อง มีหยังแล้วนี่ มีขัน ใส่น้ำกินเนาะ โอ้ย คือยังสมัยเก่าๆ พี่น้องเอ้ย มีจานฮอง กระดาษทิชชู่ ถ้วย ตักแกง ช้อนส้อม นี่ โอ้ เฮ็ดดี เฮ็ดดีพี่น้อง มา มา มากินนำกันบาดนี้
แต่น่าจะอร่อย ตำบักถั่วพริกสองเม็ด
อ๋อ ปู มีปูพร้อมพี่น้อง ปูนา ปูนา อ่อมปู แนวหากินยาก เพิ่นแม่บ้านว่า แซ่บพร้อมว่าซั่น กินเบิ่งดู มันสิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่ ชิมดู อันนี้ลาบปูพี่น้อง ลาบปู แซ่บอยู่เว้ย หอมปู หอมข้าวคั่ว อันนี้ป่นปู อ่อมปูซิมดู เข้าท่า เข้าท่า วิธีเพิ่มมูลค่าพี่น้อง ข้าวเหนียวแช่ใส่ดอกอัญชัน แช่ดอกอัญชัน ผักกระเดา ป่นปู ผักกาดหิน โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง ป่นปูกินบ่เบิด เจ้เพิ่นห่อให้ <laughs> เอาไปกินแลง เอาไปกินแลง
แซ่บ
อ๋อปูก็กินบ่เบิด อ่อมปูนี่เนาะ เอาห่อห่อหลาเด้อ เอาไปกินแลง เอาไปกินแลงเด้อ ของดีหากินยาก แซ่บพร้อมพี่น้อง กินอิ่มเรียบร้อย <laughs> อำเภอบ้านฝางคือเมนูปูพี่น้อง เอา ก่อนจากกันไป คลิปหน้าสิเป็นไปหาเลาะกินอีหยังอยู่ไส ไปหาเลาะเล่นหม่องใดกัน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ จะได้ไปเลาะกับลุง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ